สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงมาลานะครับ ผู้หญิงนะครับ รักสวยรักงามหรือว่า มดลูกมีปัญหามดลูกหล่อน มดลูกหย่อนหลังจากที่คลอดลูก หลังจากที่ทำงานหนักพวกนี้ผู้หญิงมักจะเป็นมดลูก พอเป็นมดลูกแล้วเราก็จะมีวิธีแก้กันยังไงนะครับ ถ้ามดลูกหย่อนมดลูก เคลื่อนมดลูกออกพวกนี้ก่อนที่พวกนี้จะที่เหตุการณ์ พวกนี้จะเกิดขึ้น เรามากินสมุนไพรกับหมอแตง กันไว้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องไปรอให้มันถึง เวลานั้นบางคนบอกว่ากินสมุนไพรแล้วมันจะไม่มีโทษไม่มีอันตรายไม่เป็นอันตรายต่อไตต่อตับต่ออวัยวะภายในเหรอ ไม่มีนะครับ ถ้าร่างกายเรายังแข็งแรง หมายถึงว่าร่างกายเรายังสมดุลแข็งแรงอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอกินสมุนไพรเข้าไปตัวที่ ไม่ได้ใช้งานก็ขับทิ้งตัวที่เอาไปใช้งานก็ไปใช้งาน ไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนไม่สามารถทำลายอวัยวะภายในได้คือสมุนไพรนะครับ อย่างข้าวอย่างผักอย่างอะไรเรายิ่งกินหลากหลายมากเรายิ่งไม่ยังไม่มีปัญหาเลย ทีนี้มาดูว่า สมุนไพรชนิดนี้แก้ มดลูกได้ยังไงเป็นต้นยังไงมาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้สวยงามมากนะครับนี่ สังเกตดูใบเรียวๆใบเรียวขอบใบหยัก ขอบใบก็จะหยักๆหน่อย มีดอกอยู่ตามกิ่งก้านนี่ครับ ดอกออกตามช่อตามก้านใบ นะครับ อันนี้ถ้าไม่เอาไปใช้งานก็คือวัชพืช ถ้าเราไปใช้งานนะครับ ถ้าเราไปใช้งานนี่เราก็ถอนเอา นี่ขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไปเจอบางที่เนี่ยโอ้โหเต็มป่าเป็นเป็นป่าป่าเลยนะครับ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าผักเป็ดขาว ใครที่เปิดไปเจอในหนังสือ หรือตำราเรียนต่างๆที่เขาบอกว่าผักเป็ดขาวนะครับเอาแบบนี้แหละ มันมีส่วนผสมตัวอื่นก็ค่อยเอาไปผสมตัวอื่นแต่ถ้าสรรพคุณเฉพาะตัวของเขานี่ก็จะแก้ปวดมดลูกได้ดีด้วย เราก็เอาหนึ่งกำมือ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็ม้วนๆอย่างนี้ ปกติคนโบราณเขาจะใช้ตอกมัดสามเปาะ เราไม่มีตอกเราใช้แบบฉุกเฉินแล้วก็เอาแบบนี้แหละ นี่มัดอย่างนี้นะครับ มัดเสร็จก็ ถ้าเป็นแบบนี้มันยังน้อยอยู่เอาสักสามอัน เราก็ไปลงไปต้มในหม้อหม้อ หม้อสแตนเลสก็ได้ทุกวันนี้ ไม่มีหม้อดินก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเขาใส่หม้อดินเนี่ยทำไมต้องใส่หม้อดินก็คือให้ ให้สมุนไพรมันค่อยๆร้อนแล้วอูขึ้นตัวยามันก็ค่อยๆออก ถ้าเราต้มสแตนเลสเราก็ต้องเคี่ยวนานหน่อยสักสิบถึงสิบห้านาทีใช้ไฟเบาๆนะครับอ่อนๆพอกินเข้าไปเช้าแก้วเย็นแก้วก็พอไม่ต้องกินนานวันนี้ให้ ปิตตะก็เรียกว่าความร้อนในร่างกายนี้ทำงานได้ดี พอช่วงเช้าถ้าปิตตะมันกำเริบเลยไป อ่าเราก็กินยาพวกนี้คุมไว้คุมปิตตะก็เรียกว่าคุมปิตตะพอปิตตะทำงานได้ดีมันก็จะซ่อมร่างกายได้ดีขึ้น เรามาเรียนรู้ถึงเรื่องเอ่อความร้อนในร่างกายด้วย ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะหาสอดแสวงหาเฉพาะตัวยาที่แพงตัวยาที่ ใช้เงินทองเยอะตัวยาที่ดีที่สุด แพงเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงแต่ว่าถ้า ไม่ถูกกับธาตุกินเข้าไปมันก็เฉยๆมันไม่มี ผลกระทบต่อร่างกายอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้ถ้าเรา รู้จักวิธีรู้จักต้นรู้จักใบรู้รู้จักดอก รู้จัก ชื่อกันแล้วนะครับผักเป็ดขาวเนี่ย เราก็เอาไปต้มกินไม่ต้องเสียเงินมาก ใช้แค่นี้มดลูกเราก็จะดีแล้ว คือไม่ต้องรอให้เป็นเป็นก่อนค่อยกิน ถ้าคนวัยรุ่น หรือหนุ่มสาวที่ หรือคนที่คลอดลูก เราไม่ได้อยู่ไฟเนี่ยกินได้เลย เพราะยังไงยังไงปัญหาที่จะตามมาก็ต้องเป็นมดลูกแน่นอนนะครับ เอาละครับ กินแล้วไก่ถือหวานถือยา ให้ช่วงให้เศร้าด้วยครับ